อ่าเพื่อนๆ วันนี้เรามานาหลังบ้านเรา นี่ที่เรากบสระไว้กับพ่อเรานะ กบไว้ นี่ต้นหนามมันขึ้น ต้นหนามมันขึ้นนี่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 แถวยาวเลย นี่แล้วก็คันขอบถนน รกมาก ไม่ได้มานานเป็นเดือน มัวแต่ไปนานู้นเนาะ มาดูนี่ โอ้โห เอาอีกแล้ว เนี่ย เอ้ย แล้วพี่แมคโครเขากวาดคลองเขาก็ตักหญ้าขนมาทิ้งฝั่งนี้ ทีนี้มันไม่ตายเดี๋ยวมันเพื่อนมันขึ้นนี่ มันเป็นภาระเราอีกแหละ อืม ตักมาวางไว้หญ้าขนน่ะ ลากมันนิดเดียวมันก็ขึ้นแตกกอเพื่อนๆเอ้ย เนี่ย เราต้องมาจัดการอีกแล้ว โอ้ย ไม่ไหว เนี่ย มันก็มาขึ้นฝั่งนี้เนี่ยหญ้าเนี่ยที่เราขุดจากนานู้น เนี่ย เราต้องมาจัดการนานี้อีก อืม รกมาก เออ เขามา มาขุดไอ้นั่นคันคลองไง ลอกคลอง เขาก็ตักมาวางไว้ฝั่งนาเราเนี่ย มันก็เลยมาขึ้นเนี่ย มันไม่ตาย เนี่ย เนี่ย ไอ้ยาขนขนเนี่ย เนี่ย เนี่ย คนที่เหนื่อยก็คือเรา เนาะ เขาทำทำไว้ก็ เนี่ย แต่ต้นหนามมันขึ้นอยู่แล้ว เพราะว่ามันอยู่เคยอยู่ขอบสระเรานะเพื่อนๆ เนี่ยมันไม่ตาย เดี๋ยวเราจะมาขุด แต่มันจะเสร็จหรือเปล่านะ เพราะว่ารากมันลึกต้นนี้เนี่ย เนี่ย เนี่ยต้นหนามเนี่ย แล้วมันโอ้โห มันตอกนะ ปวดมาก ดินมันยังไม่พอเพื่อนๆเนาะ กลบสระไม่พอ เนี่ยยังลึก ยังทำนาไม่ได้ตรงเนี้ย ติดตายอะไร รถติดตายเลยแหละ ทำได้แค่ช่วงนู้น นาตรงนี้พื้นที่ห้าไร่นะ ที่พ่อก็ซื้อไว้ ซื้อไว้นานแล้วแหละ ซื้อไว้สิบกว่าปีแล้ว แต่ทำนาได้แค่นู้น ตรงนี้ก็ยังทำไม่ได้ เพราะมันเป็นสระลูกใหญ่ ที่ก็ขุดโครงการอะไรเขานั่นน่ะ มันไม่อยู่น้ำ ตอนแรกพ่อจะเลี้ยงปลา โห พอน้ำแห้งก็แห้ง ไว้ก็ไม่มีประโยชน์นะ ขุดทิ้งไว้ตั้งสิบปี เพิ่งจะกบเมื่อต้นปีเนี่ย อืม ต้องรอมีงบมีทุนก็เอาดินมาลงอีก อีกสักห้าสิบเที่ยวจะพอป่ะไม่รู้ น่าจะไม่พอ ทีนี้จะมาถางหญ้าขุดต้นไม้แต่ อืม